ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมหาของกันเลย
ของชิ้นแรกที่จะให้หาเป็นของของนุ่มห้าชิ้น
ฮะ นุ่มห้าชิ้นเหรอ นุ่มอยู่อันนี้นุ่ม ลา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 ชิง เฮ้ย อันไหนดีหมอนหมอน เอา
ไปจับเวลาแล้วนะ
ไอ
มีแต่หมอน
หมอน
เสื้อพี่โจ้อะครับ
ลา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 
สิบวิสุดท้ายเก้า
อันนี้ดีกว่า
เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
ครบแล้ว
ใครเจอบ้างไหนพี่เนยก่อนพี่เนยได้กี่ชิ้นเนี่ย
ลาลา
ยังไงได้ห้า
อันนี้มันนุ่มตรงไหน
นุ่มนุ่มนุ่มให้เขาให้เขาให้เขา
นุ่มค่ะ ก็นุ่มลองใช้หน้าไปได้
ลาลา ลาลาลา
จริง
สาม
ไอ้ก็นุ่ม
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นุ่มเหรอ
นุ่ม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 ให้เขาให้เขาให้เขา
โอ้โหแข็งโป๊กเลย
เอา
ไม่มันนุ่มจ้าเย
โอเคห้าอ่าโอเคผ่า
้
อ่าลาลาลา
นพี่เนยไปคืนมาสกาย
อันนี้หนึ่ง
อุ้ย นี่สกายสร้างสรรค์นะ
สี่สี่
เออของ
สกายสร้างสรรค์ไม่เหมือนพี่เนยนะ โอเคสอง สาม
อ่ะ
สี่
มัน
เอ้ยเสื้อที่คุณคุณนะจากคลิปไหนเนี่ย
ข้างใน
โอเคห้าครบ
ลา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 
โอเค
ดีนะหนูไม่เอารองเท้า
หา ของเหลว สิบชิ้นสามสิบวิ
เฮ้ย
ไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะ
ต้องมันต้องเหลวอ่ะ
นี่มันไม่เหลวตรงไหน
อ่ะอันนี้หมดแล
เย็น้
ว
นี่เราเปิดมันก็เหลว
สิบวิ
สกาย
เก้า
อ่ามันไม่
แปด
เจออ่ะ
หก
เอ้ย
ห้า
อ่า
นี่เหลว
อ่าในห้องหนู
ไง
สอง
อ่ะ
เออเหลวเหลว
หนึ่ง
ครบแล
พร้อม้แล้ว
ว
ศูนย์
บอลถือให้
ไอ้ยังเหลวเลยอะ
เอ
อ่าคะแนนคะแนน
มาดูสกาย มา
นี่ไง
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ดูพี่เนยก่อน
อ่าโอเคไปไป
คืออะไร
มาดูพี่เนยก่อน
นี่เลย
อันหนึ่ง
มีมาได้ไง
ชอบเฟลเหลว
เอาไปสอง
บีบ
สามสี่เหลือด้วยกินเหลือด้วย โอเครอด
แม็กกี้ซังซัง
อ่ะหนึ่ง
อ่า
สอง
ว่าที
สาม สี่ แล้วก็ ห้า
เย้
โอเคผ่าน
หก
หกนี่ไงมีเกียร์ทับด้วยโอเค
โอ้ย ไงล่ะ
นั่นแหละอ้อ
ชิ้นสุดท้ายหาของหมวดกอไก่ห้าชิ้น
ไก่มีอะไร
ยี่สิบวิ
เออ ไม่เอาใช่ไหมสกาย
อ่าฮะ กระเป๋า
ยี่สิบวินะ
มัน
กะอะไร
เออ
นี่ไงกระจก
ไม่มีอ่ะ
กระจกตุ้มกระจก
กะ
กระจกนี่ไงกระจกเออกระช้อน
กะ
กล่องอันนั้น
กระช้อน
กระดาษ
ข้างนอกได้ไหม
ได้
โอ้โหไปอย่างข้างนอกเลย
การน้ำร้อนยมโลด เอาเลยเอาไว้หมดเลย
อะไรอ่ะ
แดง เออหัวกันเต็มที่ กา ไกล
การ์ดกุญแจกับการ์ดเนี่ยเอาไป
หนึ่ง
เออโอเค
สองสามสี่
สามสองหนึ่ง หมดเวลา
แต่แล
โอเค
ลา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 ชิน
ไปดู ดูพี่เนย พี่เนยกอไก่อันนี้คือ
กระติกน้ำร้อน
อ่าพี่เนยถือไว้
เยอะ
<coughs> น้องสกายชิ้นแรก กระดาษโอเคชิ้นที่สองกุญแจรถ ชิ้นที่สามกรรไกร ชิ้นที่สี่กระดาษลัง โอเคกล่องชิ้นที่ห้ากระเป๋า ครบโอเคพี่เนย
กระติกน้ำร้อน
เฮ้ยยกยกยกห้ามวาง
อันเล็กก่อน
ยกยก เอาอันเล็กก่อนเอาเล็กห้ามวาง อันไหน
อันนี้
อันนี้คือ
กุญแจ
กุญแจ
อืม
โอเคชิ้นที่สอง
กระเป๋า
กระเป๋า ชิ้นที่สาม
แก้ ว
แก้ว
เฮ้ยแล้วแล้วของน้องสกายมีอะไรบ้างนะทวนอีกรอบดิของสกายมีอะไรบ้าง
ก็ กระจก
กระจก
การ์ดเนี่ยการ์ด
โอเค กระติก
ใช
ของพี่เนยก็
่
โอเคครบ ของแข็ง สิบชิ้น หนึ่งนาที
แข็งของแข็ง
เริ่ม
อันนี้ของแข็ง
โอ้โหเปิดฟังต่อได้
เสีย อันนี้ก็แข็งใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ ของพี่เนย
ยาดม
จะดมเหรอ
อืม
ลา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 
นี่เอานี่ไปเนี่ยรีโมทเนี่ยแข็งโป๊กเลย
ชิม หนึ่งสองสามสี่
นี่นี่นี่แข็งแข็งแข็งโป๊กเลย
ห้าหก เจ็ด เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสาม
หกเจ็ดแปด
อีกสิบวินะ
เก้า หนึ่งอันน่ะ หนึ่งอันเอาอันไหนดีอ่ะ
ห้า
เฮ้ยอันนี้ดีไห่ม
สี สาม
อันนี้แหละ
สอง หนึ่งโอ้ย
นี
อัน่นี้ตะเกียบหนึ่ง
ช้อน
ช้อน ต้องช้อนสองแล้วก็
ลิ้นสอ
สอโอเคสาม กุญแจรถสี่
กุญแจรถ
หมด
เบอร์โหมดแอร์
ห้า
มือถือโทรศัพท์
หก
เจ็ด
ไม้บรรทัดเจ็ด
แปด
ยาดมแปด
เก้า
เก้าอันไหนอีก
สิบ
สิบอันเนี้ยใช่ไหม
อันนี้เกินอ่ะ <laughs> นับผิด
อันนี้เกินโอเคไม่เป็นไรโอเคโชว์ให้กล้องเห็นด้วย
อันนี้
คือ
ที่ปั๊ม
โอเคหนึ่ง อันนี้คือสอง
โทรศัพท์ โทรศัพท์บ้าน สเปรย์
สาม
ตะเกียบ
สี่
กล่อง
ห้า
ลำโพง
หก
โทรศัพท์
เราจำใครเนี่ย
โทรศัพท์พี่โจ้
โอเคเจ็ด
พี่เนยหนูไม่คืนนะไม่เก็บ
กระบองเพชร
ใช่เหรอ
ฮะ
แปด
กระต่ายหมายจันทร์
ใช
เก่้า
แล้วก็อันนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า
โอเคสิบ
เย
เย้้อะ
อย่าลืมกด แชร์กดไลค์ให้ช่อง Sky Skun Channel นะคะ บ๊ายบาย ลาเลย